จ้าเราไปมา จุกจุกเถอะ จุกจ้าจุก
ขอบพระคุณนะคะ แม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ ธูปฤาษีใช่ไหม เสียงแหบเสียงแห้งเลย เวลาขอ
ยัดไม่ทันเลย ส่งแป๊บเดียว
คล้ายๆติงลี่แหละกินเก่ง ฟัง101นะคะ จากคุณแม่นินะคะ แตงโมกำลังหิ้วมา เอาตา
ขอบคุณคุณแม่นี้มากๆครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่นิเมตตามอบคะแนนให้ควานภูพานเมตตาแตงโมให้ภูพานนะคะบุญหนุนนำ สุขภาพแข็งแรงรวยๆจ้าคุณแม่
แข็งแรง
ขอบพระคุณค่ะ
มันปันยืนครับขอบคุณครับ
จุ๊บหน่อยเลยภูพานขอเสียงหน่อยครับขอบคุณครับก่อนเลย ขอบคุณครับครับผมก่อนแล้ว ขอบคุณหล่อๆจุ๊บก่อนทำยังไงจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่ใช่ จุ๊บก่อนลูกจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน มาทางนี้ทางนี้จุ๊บก่อนแล้วจุ๊บหน่อยป้อนอีกหน่อยตา จุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บก่อน
จ้าจ้า ยกมาแล้วเดี๋ยว
เสียงแหบดอกธูปเขาประดับเวลางานต่างๆแต่อยู่ไม่เกิน2 วันดอกปลิวเหมือนนุ่นอ๋อ
เราเป็นน้อยเด้อ
มันอยู่ในไทม์ใช่ไหม
ครับเอาเริ่มเป็นลุกแล้ว
ขออีกแล้ว ขออีกแล้ว
ให้กันหิวบ่คือ หิวมันพังแล้วบ่หิวมือ ลอยกันนะ จะเดินแล้วตัว ตอนนี้เพื่อไฟทุ่งเนาะวันทุ่งเนาะไหม เดี๋ยวละ อยากกินเพิ่มไหม
ออน
เออ มาแล้วมาแล้ว ย่า แม่ย่าโตโต อย่าปลูกไว้เหลือแค่นี้แหละ หมด
ไปหาปู่กันนะคะแม่ หาปู่ไปหาลินกันไหม ไปแล้วเด้อภูพานนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นี้ คุณแม่เบนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ น้องเขาไปเลี้ยงวัว เขาเลี้ยงอยู่แถวนี้แหละ อันนี้ย่าของปู่ น้องเขาไปเลี้ยงวัว เขาเลี้ยงอยู่แถวนี้แหละ อันนี้ย่า จะปองกับเดี๋ยว ให้ปองแปง